สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวรรณ นันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดจัดพิธีลาสิกขาบทตามโครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูป ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา วันนี้เมื่อเวลา 13:30 น.นายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีลาสิกขาบทตามโครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูป ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงในเร็ววัน ณ วัดบึงพระลานชัยพระอารามหลวง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายไพโรจน์จิตจักรปลัดจังหวัดร้อยเอ็ด นายพิชยาตุระซองหัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ญาติตลอดจนพุทธศาสนิกชนชาวร้อยเอ็ดเข้าร่วม สำหรับโครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูป ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาของจังหวัดร้อยเอ็ดมีผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทพระนวกะพระบวชใหม่จำนวนทั้งสิ้น 106 รูปและแยกจำวัดเพื่อศึกษาและปฏิบัติธรรมณวัดบึงพระลานชัย 37 รูป วัดวิมลนิวาส 36 รูป วัดป่าทรงธรรม 33 รูป ซึ่งผู้เข้าร่วมโครงการได้เข้าปฏิบัติธรรมและศึกษาพระธรรมวินัยตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาตามหลักสูตรที่กำหนดรวมเวลา 15 วัน ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 23 มกราคม พุทธศักราช 2566 โดยจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์พร้อมทั้งบูรณาการเชิญชวนบุคลากรและประชาชนในจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเช้า ถวายภัตตาหารเพลถวายน้ำปานะตามกำลังศรัทธาเพื่อเกิดอานิสงส์จากการรวมพลังความศรัทธาและความจงรักภักดีถวายพระพรแด่พระองค์ท่านในโอกาสนี้ด้วย ทั้งนี้ยังได้มีพิธีมอบปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2566 พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่นายไพโรจน์จิตจักร ปลัดจังหวัดร้อยเอ็ด และนายพิชยาตุระซอง หัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้เป็นผู้แทนรับมอบปฏิทินหลวง พุทธศักราช 2566 พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ เพื่อมอบให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัด และข้าราชการในจังหวัด ในโอกาสนี้กระทรวงมหาดไทยจะได้อัญเชิญหนังสือบทเจริญพระพุทธมนต์พระราชทานจำนวน 15,200 เล่ม ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ มอบให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด จังหวัดละ 200 เล่ม เพื่ออัญเชิญไปถวายแก่คณะสงฆ์และประชาชนในพื้นที่จังหวัด เพื่อใช้เจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล ถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร และทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงในเร็ววัน
ยันติ สีเลนะโภคสัมปทา อัสมาสีลังวิโส ทะยิ สาปทังสมาธิยามิ
กาเมสุ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมานะโมตัสสะภะคะวะโต อะระ
เวตรุวนาคหเนเกหวัตุมิเขติ
ครับเข้ารับพระราชทานหนังสือสวดมนต์ หลังจากนั้นได้น้อมนำถวายพระเดชพระคุณท่าน
โนสุโมโหโตจัสุเย
พระพีรพงษ์ธรรมวโร อิปัญโย พระปราโมท คุณากโร ประสิทธีปวังโส พระมนตรีคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อามามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขา
มิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจ
ติตันตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง
ตัสสะ
พุทธังสรณัง
คัจฉามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังอายาสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายา
มันตาจักวาเรสุอัตระก
ต่อกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดจัดประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ระดับจังหวัดครั้งที่ 3 ประจำปี 2566 เช้าวันนี้เมื่อเวลา 9 นาฬิกานายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดมอบหมายให้นายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ระดับจังหวัดครั้งที่ 3 ประจำปี 2566 ณ ห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีคณะอนุกรรมการและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมเพื่อรับทราบสรุปผลการอนุมัติเบิกจ่ายเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์สรุปผลการติดตามเร่งรัดหนี้เงินกู้ที่ถึงกำหนดชำระในเดือนมกราคมพุทธศักราช 2566 และการติดตามหนี้คงค้าง ทั้งนี้คณะอนุกรรมการได้ร่วมกันพิจารณาอนุมัติเงินกู้ให้แก่สหกรณ์เพื่อสนับสนุนเงินทุนแก่สหกรณ์ให้สมาชิกกู้ยืมเป็นทุนหมุนเวียนในการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพทางการเกษตร และเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของสมาชิกสหกรณ์ที่ประสบอุทกภัยใน2โครงการดังนี้ โครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อการพัฒนาอาชีพสมาชิกสหกรณ์ปีที่ 4 อนุมัติเงินกู้ให้แก่สหกรณ์จำนวน 8 แห่งรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 13,150,000 บาท โครงการสนับสนุนเงินกู้แก่สหกรณ์ที่ประสบสาธารณภัยและอื่นๆอนุมัติเงินกู้ให้แก่สหกรณ์จำนวน 11 แห่งรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 31,930,000 บาท โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ให้ข้อแนะนำแก่ผู้แทนสหกรณ์ที่ขอกู้เงินโดยให้ดำเนินการให้เป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดรวมถึงมีการวางระบบควบคุมภายในอย่างรัดกุมและเคร่งครัดมีวินัยทางการเงินที่ดีมีการตรวจสอบบัญชีเป็นประจำเพื่อป้องกันการทุจริตและส่งเสริมให้เกษตรกรผู้กู้เงินเข้าถึงแหล่งเงินทุนและนำเงินที่กู้ไปใช้ได้ตรงตามวัตถุประสงค์ต่อไป ปิดท้ายข่าววันนี้ที่ร้อยเอ็ดจัดประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนจังหวัดร้อยเอ็ดสู่การเป็นเมืองศิลปะวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ วันนี้เมื่อเวลา 13:30 น.นายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดมอบหมายให้นายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดด้านเศรษฐกิจพร้อมด้วยนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดด้านสังคมร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนจังหวัดร้อยเอ็ดสู่การเป็นเมืองศิลปะวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ณห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีนายทรงศักดิ์สายเชื้อผู้ตรวจการแผ่นดินร่วมประชุมผ่านระบบ VCS ตามที่ผู้ตรวจการแผ่นดินนายทรงศักดิ์สายเชื้อและคณะได้ลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2565 โดยได้ประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับแนวทางในการอนุรักษ์ฟื้นฟู และส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น ศิลปะและวัฒนธรรมของจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งที่ประชุมเห็นว่าจังหวัดร้อยเอ็ดมีศักยภาพที่จะเป็นต้นแบบในการอนุรักษ์ฟื้นฟู และส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น ศิลปะและวัฒนธรรมได้ ดังนั้นเพื่อให้การขับเคลื่อนจังหวัดร้อยเอ็ดสู่การเป็นเมืองศิลปะวัฒนธรรม และเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ จังหวัดร้อยเอ็ดจึงได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ และคณะทำงานขับเคลื่อน จังหวัดร้อยเอ็ดสู่การเป็นเมืองศิลปวัฒนธรรม และเศรษฐกิจสร้างสรรค์ และได้จัดการประชุมในครั้งนี้ เพื่อหารือแนวทางในการขับเคลื่อน การดำเนินการโดยแบ่งเป็น 3 ด้านได้แก่ การเป็นเมืองศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ การผลักดันหมอลำให้ขึ้นทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรม ที่จับต้องการผลักดันหมอลำให้ขึ้นทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโก การผลักดันจังหวัดร้อยเอ็ดให้เข้าเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกในด้านดนตรี ทั้งนี้คณะกรรมการและคณะทำงานได้ร่วมกันพิจารณาแผนงาน และกรอบระยะเวลาในการดำเนินงานขับเคลื่อนจังหวัดร้อยเอ็ดสู่การเป็นเมืองศิลปวัฒนธรรม และเศรษฐกิจสร้างสรรค์ต่อไป ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวี และติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวันพร้อมด้วยคุณพิเศษนันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ